สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของยายหมวยคนดวงดีนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้ยายก็จะมาจุดธูปพี่ไข่เด็กวัดเจดีย์ เพื่อเป็นแนวทางของหวย รัฐบาลเวียดนาม หรือว่าฮานอยสี่ฮานอยนะคะ ได้แก่ เฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี ยิงยาวไปถึงลาวพัฒนาเลยนะคะ พี่น้องจ๋างวดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้ก็มาขออนุญาตให้พี่ไข่ แนะแนวทาง ให้พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะคะ เพื่อให้เป็นแนวทางนะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะก็เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะจ๊ะวันนี้ ก่อนมารับชมแนวทางงวดหวยวันนี้นะคะ เรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า คำเตือนนะคะ เลขธูปเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ความแม่นขึ้นอยู่กับความเชื่อและศรัทธา บุญคนเราต่างกัน มีโชคต่างกันนะคะ แบ่งปันเผื่อมีโชคร่วมกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้คำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ รับชมอย่างมีสตินะคะพี่น้องจ๋า ตัวเลขอาจจะมีเข้าบ้าง หลุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ก็สามารถ เล่นได้บนล่างไปกลับด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ผู้ใดซื้อเลขบกลับระวังตับแตกนะคะพี่น้องจ๋า ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยสามตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขยายให้ดูใกล้ๆนะจ๊ะว่ามีตัวไหนบ้าง รออีกสักครู่นะคะพี่น้องจ๋าใจเย็นๆนะคะ อีกแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวจะขยายให้นะคะ แปด สาม ศูนย์ หนึ่งนะคะเฮงๆนะคะ